นิกกี้เอาแมคโครไปขุดช่วยรถดั้มหน่อย ไหนขุดหารถดั้มหน่อยค่ะรถดั้มอยู่ไหนคะ รถดั้มถูกทรายทับ รถดั้มถูกทรายทับเราต้องรีบช่วยรถดั้มอุ้ยนั่นไง นี่ไงเราเจอรถดั้มแล้วน้องๆ สวัสดีครับวันนี้น้องนิกกี้มาเล่นข้างนอกบ้านอีกแล้วนะครับพร้อมด้วย นี่เลยรถก่อสร้างนี่เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารถก่อสร้างแต่ละอย่าง ทำอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากคันแรก นี่คันแรกคือรถเจาะถนน รถเจาะถนนทำการเจาะถนน ตึก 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 ตึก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  รถเจาะถนนทำอะไรได้อีกรู้ไหมน้องๆรถเจาะถนนจะเจาะลูกโป่งได้อีกนะ เดี๋ยวแม่ให้รถเจาะถนนเจาะลูกโป่งให้แตกไปเลย นี่น้องๆเดี๋ยวรถเจาะถนนจะมาเจาะลูกโป่งแล้วนะ นี่รถเจาะถนนจะมาเจาะลูกโป่งแล้ว 1 2 3 นี่ <laughs> รถเจาะถนนไม่ได้เจาะพื้นอย่างเดียวนะเจาะลูกโป่งก็แตกนะ <laughs> อ่ะต่อไป อ่ะต่อไปเป็นรถแบ็คโฮนะคะน้องๆรถแบ็คโฮ รถแบ็คโฮจะ ตักดินนี่จะมาตักดินตักทรายนี่
ตาลมตาลมโยดานะ ตาโยดานะ
นี่ ตักเสร็จแล้วเอาไปไหนคะ
ค่ะ จะเอาสายลมนะ
เอาใส่รถดั้มโอเครถดั้มถอยมารับติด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  เดี๋ยวรถแบ็คโฮเอาใส่รถดั้มเลย ตึงเดี๋ยวตักอีกตักอีก ตึง ตักอีกตักอีก ตึงไปได้ค่ะ ไปเลยค่ะไปเทตรงไหนคะ
เอา
อ้าวไปคว่ำตรงนั้นซะแล้วรถดำ เมื่อกี้ทำรถดำคว่ำตรงนั้นซะแล้วนะคะ
วิว
เอารถวีวอไปช่วยสิรถตำรวจวีวอมาช่วยสิ เอาวีวอมาสิ
เราทำอะไรอยู่
วีวอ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 โอ้มาช่วยรถดำรถดำคว่ำนะ
กินนม
โอเค เอาน้องๆแม่มา เอารถดั้มมาขนดินใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะเอารถดั้มถอยไปเทตรงนี้ ตีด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 
เอากินนะ
อากิเท ตุ้ม นี่และต่อไปคือหน้าที่ของรถอะไรคะ คือหน้าที่ของรถไถดินนี่รถไถดินคันนี้ นี่รถไถดิน
ลม
รถไถดินจะไถดินก่อน นี่ไถดิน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 
ใส่ รูดำ
รถอันนี้จะไถดินก่อนไถดินไถดิน ไถดินไถดิน
คือตาดิน
ไถดิน
จะ
รถไถดินเสร็จแล้วค่ะต่อไปเป็นหน้าที่ของรถบด รถบดอยู่ไหนคะรถบด
นี่
ไหนขอรถบดถนนหน่อยค่ะมาบดตรงนี้หน่อยค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของรถบดดินจะมาบดดินให้เรียบๆแล้วนะคะ นี่ <laughs> นี่ บดอย่างนี้ บดให้ถนนมันเรียบๆแบบนี้นะ
มาทู
นี่ นี่ถนนเรียบแล้วด้วยรถบดนะคะน้องๆ <laughs> ทำอะไร เอาอะไรอ่ะ <laughs>
มันเกิด
นี่เดี๋ยวรถไถดินจะมาไถทรายให้เป็นภูเขาเลยนะ ไถไปเลยไถไปเลย ไถเลย
เจอถุนุน เจอถุนุตะ ดู ว่าจะรู้ ดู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  แม่ขึ้น ใช่ค่ะครับ
คุณรถแบ็คโฮคุณรถแบ็คโฮไปช่วยขุดรถดั้มหน่อยรถดั้มโดนทรายทับแล้วไปช่วยขุดรถดั้มหน่อย โอเคได้เดี๋ยวฉันจะไปช่วยขุดรถดั้มให้นายไปกันเลย ไปนิกกี้เอาแมคโครไปขุดช่วยรถดั้มหน่อย ไหนขุดหารถดั้มหน่อยค่ะรถดั้มอยู่ไหนคะ โอ้รถดั้มอยู่ข้างใต้นั่นน่ะรถดั้มถูกทรายทับ รถดั้มถูกทรายทับเราต้องรีบช่วยรถดั้มอุ้ยนั่นไง
ดูดิ
นี่ไงเราเจอรถดั้มแล้วน้องๆ โอ้ เรามาขุดรถดั้ม เย่เย่เย่นี่เพื่อนมาหาแล้วรถดั้มเป็นยังไงบ้างดีใจจังเลยนายปลอดภัยแล้ว <laughs> ขอบคุณคุณแบ็คโฮมากเลย <laughs> นี่อันนี้แม่สร้างบังเกอร์ไว้ให้รถถังนี่รถถังปืนใหญ่ ทำไมไว้มาดักยิง ศัตรู ยิงคันนั้นเลยครับ มันเป็นโจรก่อกบฏเข้ามาแล้วครับ1 2 3ตุ้มหงายท้องไปเลยหงายท้องไปเลย
อะไร จะ
นู่นครับหัวหน้ามันมีรถอีกคันหนึ่งเข้ามา รถสไปเดอร์แมนมันขับเข้ามาเราจะต้องทำการยิงมัน1 2 3ตุ้ม
นี่
ตุ้มตุ้ม นี่และอันนี้ก็คือถังขยะนะน้องๆเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าในถังขยะเรามีขยะอะไรบ้าง มาดู อันนี้สีแดงมีขยะอะไร
อะไร
อะไรเนี่ย ก้อนหิน มีก้อนหินโน่นี่แล้วก็อันนี้สีเขียวมีขยะอะไรโอ้ล้ม
ก็ผี ย
อันไหนเปิดดูซิ
ที่ป้า
เปิดไม่ได้มานี่เดี๋ยวคุณแม่เปิดให้
มานะ ที่ช่วย
นี่เดี๋ยวคุณแม่เปิดให้ดู
ก็หินเปล่า
นี่คืออะไร
นี่
คืออะไรคะ
คือ
เศษลูกโป่ง
ดูบ้า
เศษลูกโป่งนี่เรามาดูสีเหลืองข้างในสีเหลืองมีอะไร นี
ดูแต่สาว
่ มีใบไม้แห้ง เดี๋ยวน้องนิกกี้เราต้องไปเอารถ เก็บขยะมาเก็บขยะนะน้องนิกกี้ไปขับรถเก็บขยะมาเร็วรถเก็บขยะอยู่ไหนคะ ขับรถเก็บขยะมาเก็บถังขยะหน่อยเร็ว
ลูกที่ทางหนูไหน
อยู่ไหนอ่ะ นู่นไงอยู่กับถังขยะสีเขียวอ่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะอยู่ดูตรงสไลเดอร์อ่ะ เนี่ยอยู่ตรงสไลเดอร์เนี่ย เอามาเก็บขยะหน่อยเร็ว เก็บขยะหน่อยครับ ถอยหลังมา ติดติด ติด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 รถขยะถอยมารับขยะแล้ว นี่เราจะเอาถังขยะสีเหลืองเทก่อน นี่
อะไรดู
นี่เทลงไปเลย
อะไร
นี่
นี่
ต่อไปเอาสีแดง สีแดงมาเทแกะได้ไหม แกะได้ป่ะเอาแกะไม่ได้คุณแม่แกะให้
มาได้
นี่เดี๋ยวเราเอาสีแดงขยะสีแดงเท นี่ขยะสีแดง
นี่ นูบอก โอเค
นิกกี้เท
คาราไป
นี่แล้วก็ปิด แล้วก็ขับไปเลยค่ะ ขับไปเลยค่ะ ขับไปเทขยะเลยค่ะ ขับไปเทขยะเลย <laughs> พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เทขยะเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวน้องนิกกี้จะไปเล่นของเล่นต่อแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไปไหน NickyNan Channel